ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูน้อย สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ เข้ามาแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า มีท่านใดถือเลขรัฐบาลไทยแน่บ่เนาะจ้ะเนาะมีท่านใดเป็นเศรษฐีมื้อวานนี้ มื้อวานนี้ ตัวเลขที่แอดมินหนูน้อยนำนำมาลงให้เนาะจ้ะเนาะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อสำหรับเลขไทยเนาะจ้ะเนาะสำหรับเลขไทย เดี๋ยวเลขไทยนั่นเฮาจังคอยมาว่ากันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า แอดมินหนูน้อยจะมีความฝันมาเล่าให้ฟังอยู่มันจะยาวเนาะจ้ะเนาะมันจะยาว จะมาเล่าความฝันให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวลง คลิปนี้แล้ว รอคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะมาโซกันจักน้อยเนาะสำหรับเลขไทยเนาะเนาะจ้ะเนาะสำหรับเลขไทยนั่นเดี๋ยวคลิปหน้า มาโซกันจักน้อยกับเรื่องความฝันเนาะจ้ะเนาะกับเรื่องความฝัน ก่อนสิไปเบิงแนวทางเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดนะคะสนใจจะสั่งครีมและสบู่นะคะ นี่นะคะสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะ สูตรหัวเชื้อเร่งขาวสูตรออร่าไวท์สูตรระเบิดขี้ไคล แล้วก็น้ำนมข้าวนะคะอันนี้จะเป็นครีมทาฝ้าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดสนใจครีม โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะส่งฟรีค่ะ ชุดหนึ่งจะมีสองตลับเด้อจ้าเด้อสำหรับท่าน ที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำเด้อจ้าเด้อ ใช้สำหรับทาตอนกลางคืนนะคะสบู่กะมี่เนาะจ้าเนาะสบู่สมุนไพรอัดก้อนเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่ถือเลข มาอุดหนุนสบู่กับครีมเด้อจ้าเด้อ สบู่แพ็คละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่โอน สำหรับท่านใดที่เก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเด้อจ้ะเด้อ คละสีได้นะคะหนึ่งแพ็คจะมีสิบก้อนเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แอดมินเฮ็ดสั่งเพิ่นมาสำหรับ คละสีเนาะจ้ะเนาะแอดมินจังสิบ่ได้มาแพ็คอีกเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่ได้ไปบ่มีสติกเกอร์แบบนี้คือแอดมินแบ่งออกแพ็คเด้อจ้ะเด้อมันจะบ่มีสติกเกอร์แต่ว่าถ้าแอดมินสั่งร้านเพิ่นมาเฮ็ด สั่งร้านเพิ่นเฮ็ดมาให้เพิ่นจะมีสติกเกอร์แบบนี้มาให้ทุกอันเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งแพ็คคะได้สองสีเนาะจ้ะเนาะสองสีแบบนี้แล้วแต่ท่าน ผู้ชมสิเลือกเอาเนาะจ้ะเนาะตอนนี้สบู่ทางร้านแอดมินหนูน้อยมีอยู่สี่สูตรเด้อจ้ะเด้อ มีอยู่สี่สูตร ท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ แอดมินจะส่งของอาทิตย์ละเทื่อเด้อจ้ะเด้อตอนนี้แอดมินอยู่บ้านนอกนะจ๊ะเนาะ การ เดินทางไปส่งของนั่นมันจะลำบากนะจ๊ะเนาะมันไกล บ่คืออยู่กรุงเทพนะจ๊ะเนาะอยู่กรุงเทพส่งได้ทุกวันนะจ๊ะเนาะเพราะว่าขนส่งอยู่ใกล้ๆบ้าน สำหรับอยู่บ้านนอกแอดมินก็จะ ส่งอาทิตย์ละเทื่อนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ๊ะเนาะ นี่นะคะเบอร์สั่งสบู่และครีมนะคะ เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่ง แนวทางมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เลขเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะแนวทางเลขฮานอยเมื่อวานนี้ เข้าแปดหกเนาะจ้ะเนาะรอบพิเศษ เลขในตารางเนาะจ้ะเนาะเข้าที่ชุดเด่นนะคะ ไม่ใช่ชุดเจาะนะคะเข้าที่ชุดเด่นนะคะ แปดหกเนาะจ้ะเนาะจับวินชุดสามตัวบ่มานะจ๊ะเนาะเพราะว่าเลขในตารางเข้ามาบ่ครบเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางเข้ามาบ่ครบ แล้วก็ ชุดเจาะ แอดมินก็เจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าที่แปดหกชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะเลขเด่นเลขรองเรามาหมดเนาะจ้ะเมื่อวานนี้ เลขเด่นเลขรองเข้ามาหมดเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลเมื่อวานนะคะแอดมินหนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ยินดีกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเบิ่งแนวทางไทยเนาะจ้ะเนาะแอดมินแอดมินก็มีความฝันมาเว้าสู่ฟังแล้วก็ มื้อวานนี้แอดมินถือเลขแล้วจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยถือเลขสามตัวตรงเลยเจ็ดห้าศูนย์เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ไปคุยกันในคลิปหน้าเลขรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ มาเบิ่งแนวทาง ฮานอยต่อเลยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเว้าหลายหลงหลงลุงลืมลืม หลงหลงลืมลืมแล้ว คันเว้ายาวก็ได้ แนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด นะคะ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด นะคะ เด่นสองและรองสามนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เด้อจ้าเด้อกะพิจารณาที่ดีเด้อจ้าเด้อตัวเลขในตารางนี้ บ่ได้เข้าซุมื้อเด้อจ้าเด้อมีเข้ามีหลุดคือกันเนาะจ้าเนาะสำหรับตัวเจาะชุดเด่นชุดกันของแอดมินนั่น มันกะบ่ได้เข้าซุมื้อเนาะจ้าเนาะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ ก็จะมีสองสาม สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด นะคะ ชุดกันนะคะก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หก เจ็ด นะคะ จับวินชุดสามตัวนะคะ ก็จะมีสอง สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หก นะคะ ตัวแถมเราจะเด้อสำหรับสามตัวนั้นเนาะจ้ะเนาะ ชุดเจาะชุดเน้นก็จะมีหกชุดคือเก่าเนาะจ้ะเนาะสอง สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด แล้วก็ศูนย์ หก นะคะ มื้อคืนนี้แอดมินรู้สึกว่าฝันต่องวดเนาะจ้ะเนาะฝันต่องวด สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ท่านใดสงสัยอีหยังกะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้าเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ